สวัสดีครับพี่โบครับคิดว่าแมนยูเป็น มันโดนอาถรรพ์คอนติกหรือเปล่าครับ
เอ้ยแหม เรากลายเป็นกลุ่มเปราะบางไปซะแล้วนะฮะโดนอะไรแซวก็เจ็บไปทุกดอกจริงๆนะครับสัตว์ปงสัตว์ปิดอะไร ไม่มีไม่มีนะครับทีมแม่งเล่นอะไรก็ไม่รู้ ห่วยเองอะนะครับแมนยูก็ เป็น ค่ำคืนที่ แฟนแมนยูเองผมว่า ทั้งในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเองมองว่าเกมนี้คือเกมที่ห่วยแตกที่สุดของแมนยูจริงๆนะครับทุกการเล่นทุกจังหวะในการจะรับส่งจ่ายบอลเกมลงเกมลุกเนี่ย มันเหมือนบอลไม่ได้ซ้อมอะ สำหรับแมนยู นะครับเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยประตูคือมันกลายเป็นว่าเสียประตูเยอะไม่พอเนี่ยยิงประตูไม่ได้ด้วยนะครับผมว่ามันเหมือน เป็นทีมที่เล่นในบ้านแล้ว กลัว กลัวเสียงเชียร์จากแฟนบอลตัวเองหรือเปล่าหรือว่ามันเกรงหรือมันยังไง นะครับสุดท้ายเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแมนยูเล่นในบ้านไม่ดีจริงๆเพราะว่าส่วนหนึ่งผมว่ามันอาจจะมีเรื่องของ โซเชียลต่างๆนานามันเวลาเล่นในบ้านมันกลายเป็นเกรงไปหมดเลยแต่จะว่าไปเล่นเป็นทีมเยือนก็ไม่ค่อยจะจะดีเท่าไหร่นะแมนยูนะครับก็เกมกับสเปอร์เมื่อคืนนี้มันแพ้ทุกกระบวนท่าจริงๆนะครับก่อนเกมมีข่าว Breaking News ว่าซอนเฮิงมินไม่ได้ลงสนาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าสเปอร์เนี่ย ดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับดีกว่าทุกขบวนท่าในการเล่นจริงๆนะครับสิบเอ็ดเท่ากันเนี่ยสเปอร์ก็เป็นฝ่ายที่ครองบอลแล้วก็บุกตั้งแต่ต้นเกมไอ้จังหวะพลาดแค่สามนาทีแรกเนี่ยมันก็เป็นจังหวะสมาธิจริงๆที่ นักเตะแมนยูเองก็ขาดสมาธิทำให้ ต้องมาเสียประตูแรกเร็วเสียประตูแรกเร็ว ก็ควรที่จะต้องเอาบอลมาครองเพื่อจะบุกใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังกลายเป็นสเปอร์ที่ มีจังหวะครองบอลจังหวะบุกได้ดีกว่าจังหวะที่จะจะต้องให้นักเตะแมนยู ได้รับใบแดงอย่างบรูโน่นะครับซึ่งมันเป็นสถานการณ์ของเกมที่สเปอร์เนี่ยสร้างความได้เปรียบได้ดีกว่าแมนยู ถ้าบรูโน่ไม่โดน ใบแดงก็เอาจริงๆเนี่ยมันมีโอกาสสู้ได้นะแต่ก็ถ้าดูกันตั้งแต่แรกเนี่ยสเปอร์มามาดีกว่านะครับสเปอร์เป็นสไตล์ที่ครองบอล แบบนี้มาตั้งแต่ต้นซีซั่นและครองบอลเยอะเน้นครองบอลบางเกมแพ้ก็จริงนะแต่ครองบอลเยอะแล้วก็หาโอกาสเยอะเหมือนเขาได้เห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง หลายๆเกมที่ผ่านมาครองบอลเยอะโอกาสยิงเยอะไม่ได้ประตูแล้วบางทียิงได้ก่อนนำก่อนแต่สุดท้ายต้องมาเสมอหรือแพ้แต่เกมกับแมนยูเนี่ยเขาเหมือนว่ารัดกุมขึ้นดีขึ้นและเขาก็ มีรูปแบบการเล่นที่ดีกว่าแมนยูจริงๆในยุคนี้นะผมว่าแมนยูยังหารูปแบบของตัวเองไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป ถ้าแฟนแมนยูดูจริงๆเราอาจจะได้เห็นว่าเพียงแค่ว่าการที่แมนยูเล่นเกมโต้กลับเท่านั้นแล้วก็สวน โดยใช้นักเตะที่มีความเร็วไม่ว่าจะเป็นรัชฟอร์ดหรือว่าทางคานาโชซึ่งผมว่า ทีมหลายๆทีมตอนนี้เขาจับทางได้หมดแล้ว นะครับมิติเกมรุกแมนยูมีน้อย การเล่นเกมที่จะเล่นเป็นทีมร่วมกันให้มันมีรูปแบบที่มันหลากหลายเนี่ย มัน มันไม่ดีจริงๆนะครับในช่วงออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้คือตอนนี้ผมว่าไม่ต้องเสริมแล้วนะครับตอนนี้ดี คือนักเตะดีนะครับด้วยชื่อชั้นในตอนนี้ก่อนนะนะครับแต่เหมือนว่าสภาพจิตใจในการเล่นเนี่ยมันดูแกว่งมันไม่มั่นคง นะครับโค้ชเองก็ผมว่ามันเคยมีช่วงที่จังหวะที่ดีของแมนยูอ่ะแต่มันไม่สามารถจะเล่นได้อย่างสม่ำเสมอได้ตลอดนะครับคือเสริมคงไม่ต้องเสริมอะไรแล้วนะฮะถ้าจะเสริมอย่างเดียวคืออาจจะต้องเสริมโค้ชใหม่ เพิ่มโค้ชใหม่เท่านั้นเองนะครับต้องเสริมโค้ชแล้วให้เทนฮากเองอาจจะต้อง นั่งดูบ้าง นะครับเพราะว่าจริงๆเทนฮากเอง ก็เหมือนจะดีอ่ะในในช่วงแรกของการเสริมทัพนะครับอะไรต่างๆมี โมเมนตัมที่ดีแต่พอมันเล่นไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องยอมรับด้วยผลการแข่งขันที่มันออกมาแล้วมันไม่ไม่ดี นะครับเป็นทีมที่เสริมเยอะแต่ผลงานเนี่ยตรงกันข้าม สำหรับแมนยูในช่วงออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้นะครับ
จะไม่เอาจริงเหรอมันยิงได้แค่ห้าลูกนะหกนัดเนี่ย
เออเอามามันก็ มายืนถมกันไปหมดแล้วอ่ะฮอยลุนกลับมาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเซิร์กเซ่นะครับโอกาสเยอะนะเมื่อวานเนี่ยจริงๆจังหวะของเซิร์กเซ่เองเนี่ยมีโอกาสได้ยิงแต่ก็เหมือนรีบยิงไปหมดอะจังหวะจากโคนมันหายไปหมดอะ แมนยูสร้างสรรค์โอกาสได้ดีนะเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาส ได้ดีที่ที่สุดแต่มันเพียงแค่ว่ามันยิงไม่เข้า ตรงนี้แหละมันคือสิ่งที่ต้องไปปรับไปแก้โดยเฉพาะนักเตะ นะครับไปเอามาอีกเนี่ยเอาเป็นว่า ต้องต้องรอถึงมกราเนี่ยผมว่ามันจะมีนักเตะคนไหนที่ ฟอร์มดีแล้วมันจะมาย้ายมาอยู่แมนยูในช่วงนี้มันคงไม่น่าจะมีอ่ะ
ยังต้องให้เวลา แต่โค้ชเนี่ย หมดเวลาแล้วใช่ไหม
คือนักเตะเนี่ยผมว่าเอ่อแมนยูซื้อตัวมาชื่อชั้นหรือว่าผลงานในอดีตอดีนะครับในปัจจุบันจริงๆผมว่าหลายๆคนยังเล่นได้ แต่ไม่รู้ว่าทำไมโค้ชไม่สามารถที่จะ ยกศักยภาพของนักเตะแต่ละคนเนี่ยให้มันดี เหมือนกับตอนที่นักเตะเหล่านี้ จะมาอยู่แมนยูด้วยซ้ำไปอังเดโอนาน่าเองตอนแรกอยู่กับอินเตอร์มิลานก็ก็ดีนี่นะครับเดลิกเองมาสราอุยเองอะไรพวกนี้มันก็ดูดีไปหมดนะครับหรือว่าเซิร์กซีเองก็ ก็ดีนะครับแต่พอมาอยู่แมนยูมันกลายเป็นว่า วิธีการเล่นมันเปลี่ยนไป แล้วมันเหมือนเล่นไปเก่งไปหรือบางทีบอลเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันออกชัดเลยเกมกับสเปอร์คือว่าเหมือนบอลไม่ได้ซ้อมอะ ทุกคอมเมนต์ทุก feed ที่เด้งมาใน Facebook แฟนบอลแมนยูบอกว่าทำไม บอลแมนยูเนี่ยซ้อมบ้างหรือเปล่าซึ่งมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันมันมันมองแบบนั้นจริงๆกันทุกคนน่ะซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อที่ว่า เออไอ้ซ้อมมันซ้อมอยู่แล้วแต่เหมือนว่าระบบวิธีการเล่นของแมนยูเองเนี่ย มันอาจจะยังไม่ดีเท่ากับว่า โค้ชนั่นแหละคือตัวกำหนด นะครับ ว่าทำไมทีมถึงเป็นสภาพแบบนี้ในตอนนี้คือจะไปโทษดวงจะไปโทษอะไรตอนนี้มันผมว่ามันไม่ใช่ละนะครับ เล่นห่วยแตกจริงๆนะ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของ Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน